สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่าหลังจากเลิกรากับอดีตภรรยาอย่างนัทมีเรียไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรื่องราวของหนุ่มอั้มอธิชาติก็ได้ถูกจับตามองอีกครั้ง และให้ความสนใจเป็นอย่างมากสำหรับอั้มอธิชาติและทรายอินทิตานักธุรกิจสาวชาวอุดร ที่เจ้าตัวโพสต์คลิปลงในโซเชียลซึ่งหลายๆ คลิปนั้น มีทางด้านของหนุ่มอั้มอธิชาติอยู่ด้วย จึงทำให้ชาวเน็ตต่างสงสัยว่าทำไมอั้มอธิชาติถึงได้มาโผล่อยู่ในคลิป ของนักธุรกิจสาวคนดังกล่าวอยู่บ่อยครั้ง แถมยังช่วยหาเสียงและเชียร์ทรายอินทิตา ในการลงรับสมัครสอบจ.อุดรธานีอีกด้วย ล่าสุดมีชาวเน็ตเข้าไปคอมเมนต์ถามถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่ว่า คุณอั้มเกี่ยวดองอะไรกับเบอร์2คะถึงได้เชียร์ ซึ่งทางด้านของทรายอินทิตาก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ตอบว่า เป็นเพื่อนกันค่ะ หลังจากนั้นก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ถามในคลิปของอั้มและทรายอีกว่า สรุปนี่มือที่3หรือไม่ ซึ่งทางด้านของทรายอินทิตาก็ไม่ปล่อยให้คาใจ ออกมาตอบคอมเมนต์ดังกล่าวว่า สรุปไม่มีมือที่3ค่ะทรายเป็นเพื่อนกับคุณอ้ำมานานแล้ว และมีครอบครัวแล้วค่ะ คุณอ้ำกับคุณนัทเลิกกัน เป็นเรื่องระหว่างคนสองคน ตั้งแต่เลิกกันคุณอ้ำก็ยังไม่ได้คบใครนะคะ จากนั้นเจ้าของคอมเมนต์ก็ได้ตอบกลับหลังได้ทราบคำตอบว่า โอเคค่ะจบข่าว เรียกได้ว่างานนี้ก็ชัดเจนไม่มีค้างคาใจนั่นเองค่ะ